อันเนี้ยคุณคุณคุณแม่เอาตู้เล็กมาไว้ตรงนี้ก็ได้
บ้าน
นะคะเอามาต่อกันนะ ทีนี้ไอ้เสาใบใหญ่เนี่ย <laughs> เสาต้นใหญ่เนี้ย
มีอะไรบ้างมีแบบว่าของเราฟังกันหมด
ห้องนี้
กะจะทำโล่งค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังข้างหลังยังยังเคลียร์ไม่เสร็จว่าจะเอาของออกหมด
เอาไว้ใช้ทำอะไรคะปกติ อ๋อ จะเอาของออกหมดแล้วจะเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
เพราะว่าเพราะว่าตั้งหิ้งพระไม่ให้มีอะไร
ตั้งหิ้งพระ
ตอนแรกว่าจะเป็นห้องทานข้าว
อืม อืม
ตอนแรกว่าจะตั้งตรงเนี้ยโต๊ะทานข้าว
อืม
แล้วตรงนี้จะต่อทำเป็นครัว
อืม
ตอนแรกนะคะและตรงนี้ว่าจะเป็นห้อง
อืม
แต่คิดว่าจะเป็นโอเพนและตรงเนี้ย
เพราะมันดูอับๆนะ
อ่าคือตอนแรกว่าเป็นมันเป็นห้องว่าจะให้พี่สาวแต่คงไม่ให้แล้วเปลี่ยนใจ
ห้องมันเล็กไปด้วยแหละคุณ
ค่ะ
ใครมาอยู่ก็รู้สึกอึดอัดนะ
ค่ะ
เพราะว่าลมลมมันไม่เข้าแดดร้อนด้วยนะ ทีนี้ถ้าห้องนี้ถ้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องหาเฟอร์นิเจอร์มาปิดเสาเหมือนกัน คือต้องเลื่อนขึ้นมาให้มันระนาบเดียวกับเสา
อืม
นะคะ
อืม
หรือไม่เราก็หาอาจจะเพราะว่าเสาต้นนี้มันจะเป็นเสาต้นใหญ่พอสมควรต้องหา หา